เข้าสู่วันที่แปดของการค้นหาผู้ที่ติดอยู่ภายใต้ซากอาคารสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินแล้วค่ะซึ่งในวันนี้เองนะคะเดินหน้าใช้เครื่องจักรหนักเปิดพื้นที่อย่างต่อเนื่อง บรรยากาศตลอดทั้งวันของวันนี้เจ้าหน้าที่ได้ใช้เครื่องจักรหนักเข้าเร่งเปิดพื้นที่เพื่อทำการค้นหาผู้ที่ติดอยู่ภายใต้ซากอาคารสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินอย่างต่อเนื่องซึ่งขณะนี้เจ้าหน้าที่ยังคงค้นหาผู้สูญหายโดยมีการปรับแผนการเน้นการกู้ภัยและการค้นหาผู้รอดชีวิตเป็นการใช้เครื่องจักรหนักในการเร่งรื้อถอนเศษซากพื้นแผ่นคอนกรีตปูนเหล็กเป็นหลักเพื่อเปิดเส้นทางให้กับเจ้าหน้าที่กู้ภัยเดินเท้าเข้าสำรวจได้ง่ายขึ้นค่ะโดยหลังจากเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะไม่สามารถเจาะลงไปใต้โพรงที่คาดว่าจะมีสัญญาณต้องสงสัยหรือสัญญาณชีพได้เนื่องจากติดอุปสรรคโพรงแคบและมีเศษเหล็กที่ขวางอยู่นะคะโดยล่าสุดนายชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครได้เผยความคืบหน้าว่าทีมกู้ภัยนานาชาติที่เข้าร่วมสนับสนุนภารกิจค้นหาและช่วยเหลือจะเริ่มถอนกำลังออกจากพื้นที่เนื่องจากภารกิจในส่วนที่รับผิดชอบได้ดำเนินการเสร็จสิ้นแล้ว
ที่ญี่ปุ่นยังไม่ได้มาถึงแต่ว่าเขาจะเป็นช่วงในระยะกลางระยะยาวคือพวกความรู้การติดตั้งพวกเซ็นเซอร์การทำระบบแจ้งเหตุนะการ ตรวจสอบอาคารอะไรเงี้ยเขาก็เป็นในแง่ระยะยาวไม่ใช่มาที่ไซต์ไม่ใช่เรื่องนั้นครับเมื่อวานท่านทูตท่านทูตท่านทูตก็กับเราก็มีความสัมพันธ์กันมาตลอดความช่วยเหลือต่างๆนะ
ท่านครับหลังหลังเออ
นะอะไรนะ
หลังจากหลังจากเราปรับแผนให้ใช้เครื่องจักรหนักแล้วเนี่ยครับผลเป็นยังไงบ้างครับท่านฮะ
ก็ตอนนี้ก็ดำเนินการอยู่นะแต่ตอนนี้ก็อาจจะมีเรื่องการเก็บหลักฐานนิดหน่อยแล้วก็มีพิสูจน์หลักฐานว่าเก็บหลักฐานก็ยังไม่ได้เดินหน้าเต็มที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็อีกแป๊บนึงเดี๋ยวเขาเก็บหลักฐานเสร็จแล้วก็ลุยต่อครับ
ขณะที่นายธนกิจจิตอารีรัตน์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงสาธารณสุขก็ได้มีการลงพื้นที่ตรวจสอบคุณภาพอากาศเนื่องจากค่าฝุ่นในพื้นที่ค่อนข้างสูงค่ะทำให้เจ้าหน้าที่เสี่ยงที่จะป่วยเป็นโรคระบบทางเดินหายใจอันตรายต่อสุขภาพโดยทางกระทรวงสาธารณสุขจึงนำหน้ากากอนามัย เอ็น เก้าสิบห้า หน้ากากอนามัยธรรมดานำมาแจกให้กับเจ้าหน้าที่พร้อมทั้งส่งทีมช่วยเหลือเยียวยาจิตใจผู้ประสบภาวะวิกฤตเข้าดูแลบรรเทาความทุกข์ทางด้านจิตใจให้กับญาติให้สามารถเผชิญกับสถานการณ์ที่ยากลำบากนี้ไปได้ค่ะเพื่อป้องกันภาวะทางจิตใจที่อาจจะรุนแรงขึ้นในอนาคตด้านทางศูนย์พักคอยของกันจอมพลังเองขณะนี้ภายในเต็นท์ได้เต็มไปด้วยญาติที่มารอติดตามสถานการณ์ภารกิจการช่วยเหลือเยียวยาของทีมกู้ภัยค่ะซึ่งสามารถรองรับได้เจ็ดสิบคนตอนนี้เต็มหมดแล้วนะคะจึงได้มีการทำการขยายไปยังบริเวณด้านหน้าของห้างสรรพสินค้า เจ เจ มอ อีกหนึ่งเต็นท์ค่ะสามารถรองรับเพิ่มเติมได้สามสิบคนโดยจะเปิดให้ญาติและเจ้าหน้าที่ทุกๆนายนะคะสามารถเข้าไปพักผ่อนได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะถึงแม้ว่าในขณะนี้จะยังไม่สามารถนำผู้ที่เสียชีวิตออกมาได้และเมื่อเช้าที่ผ่านมาเนี่ยยังมีการรายงานว่าพบผู้เสียชีวิตเพิ่มเติมอีกสองรายแต่ด้วยการติดด้านในนะคะติดคอนกรีตค่ะทำให้เจ้าหน้าที่ยังไม่สามารถนำออกมาเนื่องจากว่าต้องวิเคราะห์ให้ปลอดภัยกับเจ้าหน้าที่กู้ภัยมากที่สุดค่ะและนี่คือบรรยากาศล่าสุดในขณะนี้ค่ะช่วงนี้กลับไปทางสถานีค่ะ